เทศบาลตำบลบางเมือง เปิดโครงการแข่งขันฟุตซอลประเภทรุ่นเยาวชนทั่วไป อายุไม่เกิน 12 ปี ประเภทรุ่นเยาวชนทั่วไป อายุไม่เกิน 16 ปี และประเภทรุ่นประชาชนทั่วไปประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:30 น.ที่สนามฟุตซอลในร่ม อาคารรำเพยภิรมย์ โรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ เทศบาลตำบลบางเมือง จัดโครงการแข่งขันฟุตซอลประเภทรุ่นเยาวชนทั่วไป อายุไม่เกิน 12 ปี ประเภทรุ่นเยาวชนทั่วไป อายุไม่เกิน 16 ปี และประเภทรุ่นประชาชนทั่วไปประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โดยมีนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิม นายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และมีนายอิทธิชัยชูเรนู ปลัดเทศบาลตำบลบางเมืองกล่าวรายงานค่ะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันกองการศึกษา เทศบาลตำบลบางเมือง คณะครู ผู้ฝึกสอน และนักกีฬา เข้าร่วมโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชน ได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เสริมสร้างความรักความสามัคคี และมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จากนั้นนะคะ เป็นฟุตซอลคู่ VIP ระหว่างทีมนายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง นาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิม และคณะผู้บริหาร พบกับทีมประธานสภาเทศบาลตำบลบางเมือง นายพิพัฒน์อัศวเหม และสมาชิกสภาเทศบาล ผลการแข่งขันนะคะ จบลงเสมอกันที่ 3-3 ค่ะสำหรับรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีนะคะ มีทีมฟุตซอลเข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวน 12 ทีม แบ่งการแข่งขันออกเป็น 4 สาย สายละ 3 ทีม ประกอบไปด้วยสาย A ทีมโรงเรียนคลองมหาวงศ์ ทีมสุรศักดิ์ตังสุรัตน์ ทีมวัดราชโพทองอะคาเดมี่ สาย B ทีมดีอารีนา ทีมสิงห์เอกมัย ทีมสิงห์ป่าจาก สาย C ทีมวัดด่าน FC ทีมโรงเรียนสาธิตบางแก้ว ทีมเทศบาล 1 ในระบบสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง สาย D ทีมโรงเรียนบ้านคลองหลวง ทีมโรงเรียนอนุบาลเทศบาลบางเมือง และทีมโรงเรียนเทศบาล 1 เยี่ยมเกตสุวรรณ เป็นการแข่งขันรอบแรกจะทำการแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อหาทีมที่ได้อันดับ 1 และอันดับ 2 ของแต่ละสายเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผมนาวเอกศักดิ์นาคทิมนายกเทศมนตรีตำบลบางเมือง วันนี้ทางเทศบาลตำบลบางเมือง โดยกองการศึกษาได้จัดแข่งขันกีฬาฟุตซอลประจำปี 2568 ระหว่างนักเรียนประชาชนทั่วไปในเขตเทศบาลตำบลบางเมือง และในจังหวัดสมุทรปราการนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้เป็นการส่งเสริมให้ เด็กและเยาวชนเนี่ยได้ออกกำลังกายห่างไกลยาเสพติด และก็เสื่องความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ